สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเดนอีสานใต้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มปลาทูใส่ผักชีลาวครับพี่น้อง วัตถุดิบของบ่าวเดนก็สิมีปลาทูครับ สี่ตัว มีตัวใหญ่ๆ เลยครับ ตะไคร้ ข่า บักพริก หั่นซอยครับ บ่าวเดนสิใส่ลูกโดดนำครับ ต้นหอมครับ ตัวนี้ดอกหอมนะครับ บ่าวแดนสิใส่นำ ผักขะแยง นี่ครับ ของแซ่บ ผักชีลาวบ้านเฮาครับ ทางบ้านบ่าวแดนเอิ้นผักชีลาว เครื่องปรุงของบ่าวแดนก็สิมีน้ำปลาร้าครับ ผงนัว เกลือครับ บัดนี้บ่าวแดนก็สิไปต้มน้ำก่อนครับพี่น้อง อ่ะ จะคอยติดตามครับ นี่ไข่ครับ ไข่ลงไปก่อน บักพริก บักพริกซอยครับ ข่าเหลืองครับพี่น้องครับ ข่าอ่อน รอให้น้ำมันเดือดก่อนครับ เฮาจั่งสิใส่ปลาทูครับ กับผักไปตามหลัง ที่ขาดบ่ได้ มะขามเปียกเฮาครับ ใส่ลงไป ก็สิรอให้น้ำเดือด จึงค่อยใส่ปลาทู ใส่ผักไปตามหลังครับ อ่ะ ให้น้ำเดือดก่อนครับพี่น้อง เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่ปลาทูลงไปครับ สี่ตัวเด้พี่น้อง มีตัวใหญ่ เดี๋ยวให้ปลาทูสุกก่อนจักหน่อย จึงค่อยใส่ผักครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดงก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ผงนัวจักหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย พี่น้องเอ้ย ที่ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าครับ บ่าวแดงสิใส่ตามความเหมาะสมครับพี่น้อง อ๋อครับพี่น้องครับ เฮาก็ใส่ผักขะแยงลงไป ดอกหอมนะครับพี่น้อง ใส่ลงไป ต้นหอม ที่ขาดบ่ได้คือผักชีลาวเฮาครับ ต้มปลาทูใส่ผักชีลาวครับ สุดแซ่บครับพี่น้อง ให้ผักยุบก็เป็นใส่ได้ครับ ดีเนาะ เป็นตากินบ่ครับ อีสานบ้านเฮา หากินง่ายๆ ครับ ซื้อตามร้านค้าบ้านเฮาก็ได้ครับ ง่ายๆ หากินง่าย สูตรบ่าวเดนนี่ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดนำเบิ่งครับ เดี๋ยวให้บ่าวเดนชิมรสชาติก่อนครับ นัวแล้วครับ พอดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต้มปลาทูใส่ผักชีลาว สูตรบ่าวแดนครับ พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำได้เลยครับ ทูครับ ฮ้อนๆ พี่น้อง มาเสียบหมูเลย เป่าในอยจังหน่อยครับ ฮ้อนครับ แซ่บ ข้าวแลงครับ มื้อนี้ข้าวแลง ภูเขา งั้นจะนับ แซ่บหลายครับพี่น้อง เมนูบ้านเฮาอีสานใต้ ปลาทู พี่น้องก็ซื้อได้ง่ายๆ ตามร้านค้า เฮาบ่ต้องไปคิดว่าเฮาสิซื้อหยังหรูหราครับพี่น้อง กินแบบง่ายๆ บ้านเฮา อีสานใต้เฮา ใส่ผักชีลาวน่ะสุดหอมครับ ลูกโดดนำครับ ซดน้ำฮ้อนๆ ล่องคอครับ มีแฮง ตัวใหญ่ครับพี่น้อง คันอยากแซ่บนำบ่าวแดนก็มาเล่นนำบ่าวแดนก็ได้ครับ ข้าวฮ้อนๆ ครับ ครับ เหงื่อออกเลย ลูกโดด เดี๋ยววางขึ้นอีกก่อนครับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศมาแซ่บนำบ่าวแดนนะครับ เอากลางครับ เอาออกจักหน่อย พี่น้องว่าบ่าวแดนคือจะจั่งใดถ่ายคลิปยามค่ำ ยามเว็นบ่าวแดนเฮ็ดงานครับพี่น้อง ครับ อีสานบ้านเฮาก็กินแบบนี้แหละครับ แซ่บครับ ยามแลงๆ ต้มปลาทูใส่ผักชีลาว ซดน้ำให้ฮ้อนๆ มีแฮงพี่น้อง พี่น้องสามารถเบิ่งช่องบ่าวแดนได้สองช่องทางเลยครับ ช่องทางแรก ทางเฟซบุ๊กแฟนเพจบ่าวแดนอีสานใต้ ช่องทางที่สอง ทางยูทูบบ่าวแดนอีสานใต้ครับพี่น้อง ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแดนนำแน่ครับพี่น้อง แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ ก็สิได้เบิ่งคลิปบ่าวแดนต่อไปเรื่อยๆ ครับ แซ่บครับ คลิปนี้บ่าวแดนกับทีมงาน ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ พี่น้องก็รอเบิ่งคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ